สวัสดีค่ะพี่น้องป้องฝ่ายสุขุสุขคนชาว YouTube ของยายก่อนเนาะค่ะ <coughs> ผลงานการถอนหญ้าของยายก่อนกะเสร็จสับเรียบร้อยเนาะจ้ะก็เห็นเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาแล้วจ้ะพี่น้องนะคะ เห็นต้นเป็นต้นมันฝรั่งนะคะผักชีก้อนนี่หญ้าถ่วมบ่เห็นหยังเนาะค่ะ ตอนนี้กับผักชีก็เป็นผักชีพี่น้องนะคะแปลงผักชีป้อมยายก่อนกำลังขึ้นนะคะเนาะถ้าพี่น้องชมสวนอีกมือนึงนะจ้ะไอ้มือนี้ยายก่อนมาปลูก <coughs> สลัดจ้ะผักชีป้อมจ้ะพี่น้องกินบ่เบิดละค่ะปีนี้ แปลงง่ายยาวเลยเนาะจ้ะมันฝรั่งกับเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาพี่น้องเนาะอันนี้สลัดปลูกใหม่นะคะปลูกมื้อนี้พี่น้อง <coughs> ก่อนแปรสลัดจ้ะสลัดพันฮอนะคะนะมื้อนี้แปะได้หลายเลยพี่น้องมองได้ผักบัวบ่เกิดยายก่อนก็เอาผักสลัดลงเนาะจ้ะมองได้ผักบัวบ่เกิดกะแซมกันลงไปดีกว่าให้มันเป็นที่ว่างนะพี่น้องนะคะแปะสิซับเรียบร้อยให้น้ำแล้วเนาะจ้ะสะระแหน่กำลังกลืนเนาะพอสิได้เก็บใส่ซุปอยู่พี่น้องหัวหอมต้นหอมเนาะจ้ะค่ะมาไปค่ะยายกรพาชมสวนนะคะอุ๊บหดน้ำไม้แฉะจักหน่อยพี่น้องแฉะแฉะแฉะผักบัวออกดอกสวยๆค่ะ เกิดบ่ดีพี่น้องพี่ก่อนปลูกหลายได้ค่ะแต่มันบ่เกิดเห็นบ่ค่ะหัวผักบัวอากลากอยู่บ่เกิดมันเป็นอย่างบ่ไม่เป็นผักใหม่พี่น้องแล้วเบิ่งทรงมันเลยบ่เกิดเนาะจ้ะ <coughs> หรือมันสิเกิดซ่าๆก็บ่รู้พี่น้องเอ้ยนี่ค่ะสลัดแปลงทั้งพุ่นกะนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องสตรอเบอรี่กระโดกโดกค่ะสตรอเบอรี่ต้นน้อยๆสตรอเบอรี่ใหม่เด้อค่ะเพราะเป็นต้นเก่ามันเนาะค่ะอันมันเป็นต้นมันเป็นสตรอเบอรี่ใหม่ก่อนปลูกปีนี้นะคะแต่ว่าดกดกไหมพี่น้องเด้อแต่ละต้นดกดกต้นน้อยๆนี่ปุ๊บนะคะค่ะต้นน้อยๆมากล่องดูพี่น้องนี่ก่อนปลูกปีนี้เด้อค่ะสตรอเบอรี่นี่เพราะมันติดก็เอาน้ำยาเร่งมาใส่ให้มันเลยพี่น้องเร่งให้มันออกหมากอย่างเดียวเลยเนาะค่ะผลปรากฏออกมาก็คือได้ผลเนาะจ้ะอืมนี่หญ้าสี่ก็เล็มออกให้มันพี่น้องหญ้าเกิดพ่อโอเคอยู่พี่น้องเอาจ้ะหลายเติบปลูกหลายเติบอยู่ค่ะ พาชมสวนหน่อยนึง อู้ นี่ก่อน โลกเหลืองเลยค่ะมันนี่มันเลยเป็นยังเหลืองเลย อืม นี่ค่ะ นี่ก็เป็น อันที่เก็บ อันนี้ดีดีไหมจ๊ะ มองเก็บอัน เครื่องมือต่างๆย่ำอัน ย่ำเอามาเฮ็ด เฮาก็กุญแจเปิดเอาเนาะจ้ะ เฮ็ดแล้วแล้วเฮาก็เก็บเข่าล่างมันพี่น้อง มองเก็บขาด เก็บอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ เมืองนอกเขาจะเฮ็ดจังซี่พี่น้องดีดี แล้วเฮาก็ปิดลังไว้เนาะ ปิดลังไว้เก็บอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ เออดีอยู่พี่น้อง <coughs> อ่ะ เอาไปแล้วค่ะ สวนน้อยๆเยอะก่อน งามแล้วค่ะมื้อนี้งามนะคะ เป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาพี่น้อง เห็นเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาเนาะจ้ะ จากมือนั่นหญ้าหกๆพี่น้อง พาพี่น้องมาเสียมาเจ็บแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ เข้าบ้านแล้วพี่น้องมื้อนี้ <coughs> รู้สึกเมื่อยแล้วไปจ้าพี่น้อง น้องชมลูกอันนี้ก็ดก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  ดูค่ะ ปลาดกแห้ง สวย สวยมากเลยพี่น้อง ปืดไม่จังไดมาดกใช่ล่ะ สวนนี่ดกกระมูนี่สวนนี่ได้ที่หนึ่งเด้อนี่ ดูค่ะ สวนนี่ได้ที่หนึ่งเด้อดกกระมูเลย ปาด ดกพะโลพะงาน ลองดูพี่น้องมันต้องหมาก เบ้อสะใจมันสุกเป็นหมากสีแดงๆนี่ค่ะนี่ ของที่บ้านพี่น้องของสวน ของสวนเพื่อนบ้านนะคะ ค่ะพี่น้องมาเก็บผักสัง ผักสังนะคะเนี่ย นี่พี่น้อง มันต้องเอาแนวมาเด็ดมาอันตัดเอาพี่น้อง ผักสังอ่อนๆนี่นะคะเอาไปกิน กับลาบด้วยพี่น้องเด้อ ค่ะ เดี๋ยวก่อนจะจักสองสามหยอดเด้อจ้ะ ว่าเอาหลายมันมีหนามด้วยพี่น้องมัน มันมีรสชาติสมนะคะ สมแซ่บคือขี้เหล็กไอ้คือไอ้ ใบส้มลมน่ะไหมพี่น้อง เนี่ย พอได้เก็บต้องเอากระเอาต้องเอากรรไกรมาตัดนะคะนี่ โอ้ย เอาไปกินกับ ลาบแซ่บด้วยค่ะนี่ ผักสัง อันหมากมันแดงๆอ่ะย่ามันสุกน่ะ เอาไปทำน้ำชาพี่น้อง นะ แต่เราได้จักหยอด มีหนามพี่น้องมันเก็บยาก นี่คือผักสังค่ะพี่น้อง มีหนามรสชาติเปรี้ยวอร่อยนะคะ เก็บเท่านี้แหละพี่น้อง ไปกลับบ้านจ้ะ พี่น้อง แต่ก่อนประทับใจดอกอันนี้จังเลย ดอกอะไรคะนี่อย่างสวยเลยอ่ะ เนี่ย ใบเขาก็เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยใบอย่างเงี้ย อุ้ยดอก ดอกเขาสวยมากเลยอ่ะ ดูค่ะ โอ้โห สวยทีเดียวเชียวไม่รู้ดอกอะไร เสน่ห์ ชอบมากเลยวันนี้ รู้สึกประทับใจดอกอันนี้มากพี่น้อง อือหือ ทำไมเขาสวยจังล่ะเนาะ อ่ะ ไปกันต่อค่ะพี่น้องค่ะ หอมไหมเนี่ย อุ้ยหอมด้วยอ่ะ พี่น้องดอกอันนี้หอมหอม หอมมากเลยหอม หอมกลิ่นติดมือเลยอ่ะ อันนี้ก็สวยอีกแบบพี่น้อง สวยอีกแบบหนึ่ง อย่างงามเลยค่ะ สีม่วงอ่อนๆ ดอกไม้พวกนี้ผึ้งมันชอบพี่น้องผึ้งเยอะมาก มันมาเอาเกสร นะคะ ไปดูดอกต่อไปค่ะพี่น้อง ชมดอกไม้สวยๆพี่น้อง แม่นสมงามคักแท้ดอกไม้นี่ ดูค่ะ เจ้าปลูกไว้พี่น้องงามงาม ค่ะดอกไม้งามมาฝาก เพิ่งกับมาตอมดีดีดอกอันนี้มัน เพิ่งชอบเนาะค่ะ มันมากดน้ำหวานจากดอกอันนี้พี่น้อง หืม สวยจริงๆเชียว ค่ะดอกไม้งามๆมาฝากพี่น้องเอ้ยงามแฮงงามแฮง ที่จะมาให้ดูไม่ได้ค่ะสวยมาก นี่ค่ะ อืม ก็ดอกไม้แปลกๆอีกอย่างหนึ่งพี่น้องนี่ดอกอะไรไม่รู้เนี่ย สวยมากเลยไม่รู้ดอกอะไร มาทางนี้ก็สวย นี่ค่ะ ก็สวยฝอยเล็กๆนี่สวยมากเลยค่ะพี่น้อง สวยสวย อันนี้สวนของคนไทยนี่นะ นะคะ เอาดอกไม้สวยๆมาฝากพี่น้องเอ้ยสวยๆดูค่ะ พันธุ์นี้เขาจะเอาไปไปประดับซื่อๆได้ค่ะนี่บ่ บ่ได้กินนะคะ สายพันธุ์ดอกเก๊กฮวยนะคะแต่ว่าบ่หอมคือดอกเก๊กฮวยเด้อค่ะนี่ มันสิเป็นคิ้วๆนะคะ ไอ้ดอกเก๊กฮวยมันสิเป็นใบน้อยๆ คือในสวนที่ก่อนน่ะนะคะมันสิ มันสิหอมหอม อันนี้เขาเป็นแค่ดอกไม้เนาะจ้ะ ไอ้ไปประดับจานอาหารซื่อๆพี่น้องจังสิเนาะ มาค่ะพี่น้องป้องไป หลังจากที่ก่อนไปถอนหญ้าผักมาเนาะจ้ะ มาฮอดบ้าน มาตำบักทั่วยินกับผักสังพี่น้อง นี่ค่ะผักสังสวีเดนนะคะเด้อแซ่บแซ่บพี่น้อง นี่ค่ะ ก่อนกินหมดเรายอดนี้นะคะ นี่พี่น้อง เนี่ยมีผมด้วยผมยีกร อ่า นี่ค่ะพี่น้อง ผักสัง ผักสังอร่อยพี่น้อง เดี๋ยวก่อนจะกินให้ดู เปรี้ยวอร่อยมากพี่น้อง ตำทั่ว ลวกผักหอมจากสวนพี่น้อง ที่ก่อนถอนออกแบบนั้นนะพี่น้อง เอามาลวกอร่อยมาก นี่ค่ะ มันมีหนามพี่น้อง เนี่ย มันเปรี้ยวอร่อยมากพี่น้องมันเปรี้ยวอร่อยมากนะ อ่อนๆนี่กินได้เลย อืม ยันน้ำปักปากพี่น้องมันมีหนาม อืม อืม อร่อยนะคะ อืม พี่กวางเจ็บมานิดเดียว สมแซ่บนะคะ อืม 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 ข้าวเปรี้ยวอร่อยมากนะคะ ยังไม่กินนะคะเป็นยา ดอกผัก มันมาจากสวนพี่น้อง อืม อร่อยค่ะ อืม แล้วก่อนจะกินผักหอมให้ดู อืม ปลวกผักหอม อร่อย พี่น้องเห็น เก็บมาลวกนะ อืม อืม นะ อืม กินข้าวแซ่บแล้วพี่น้องตายหรอก นะคะ ไปสวนไปถอนหญ้าไปปลูกสลัด แล้วแล้วกลับขึ้นมาตำตัวกินข้าวพี่น้อง อืม กินข้าวแซ่บได้รสชาติ นะคะ อืม โอเคค่ะพี่น้อง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะที่รักทุกคน บ๊ายบายค่ะ